ปัจจุบันมีครีมบำรุงผิวหลากหลายยี่ห้อหลากหลายสรรพคุณ คุณผู้ชมเคยสงสัยกันบ้างหรือเปล่าคะ ว่าผิวหน้าแบบไหนควรเลือกใช้ครีมชนิดใด และครีมบำรุงผิวที่เราเห็นเห็นกันอยู่นั้น มีกี่ประเภท กี่แบบ กี่ชนิด วันนี้เรามีเคล็ดลับการเลือกใช้ครีมบำรุงผิวมาฝากเป็นแนวทางกันด้วยค่ะ
เราใช้ครีมเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นกระปุกใช่ไหมคะ เราเปิดใช้เนี่ยอากาศมันก็จะเข้าไป แล้วก็นิ้วเราเวลาไปสัมผัสเนื้อครีมโดยตรงเนี่ยบางทีนิ้วเราเนี่ยสกปรกอะค่ะ เราก็จะได้ประสิทธิภาพในการใช้ครีมเนี่ยก็จะน้อยลงมาก ก็เลยปรับมาเป็นแบบขวดปั๊ม เวลาใช้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครีมบำรุงผิวหรือมอยเจอไรเซอร์นั้นมีหลายชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโลชั่น ซึ่งชนิดครีมค่อนข้างเหลว และเนื้อครีมขาวข้น ซึ่งแต่ละชนิดก็มีส่วนประกอบของสารที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจึงจำเป็นต้องพิถีพิถัน อย่าคำนึงถึงยี่ห้อหรือราคาเป็นอย่างแรกนะคะ แต่ควรดูที่ส่วนผสมในครีมเป็นสำคัญด้วย ครีมบำรุงผิวชนิดที่มีส่วนประกอบของมอยเจอไรเซอร์ชนิดเข้มข้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีผิวแห้ง แต่ยังมีอีกหนึ่งตัวที่เป็นที่นิยมมากในปัจจุบัน นั่นก็คือการใส่ส่วนผสมของทองคำลงไปในครีมบำรุงผิวนั่นเองค่ะ
ซึ่งแร่ทองคำบริสุทธิ์นะคะ จะช่วยยับยั้งอนุมูลอิสระ ช่วยลดรอยดำริ้วรอย ช่วยทำให้หน้าตึงกระชับขึ้นค่ะ ส่วนส่วนส่วนประกอบอันที่สองก็คือคอลลาเจนค่ะ ที่สกัดเข้มข้นเลยนะคะ คอลลาเจนเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวดูอิ่มน้ำชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยเติมร่องลึกให้กับผิวค่ะ ช่วยทำให้ลดริ้วรอยเนี่ยจางลงค่ะ แล้วก็มีสารเอ่ออัลฟาอาร์บูติน สารกลูตาไทโอนนะคะ ซึ่ง สอง ตัวนี้จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใส เรียบเนียนสม่ำเสมอกันค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยก็จะเป็น สารสกัดจากดอกคาโมไมล์ค่ะ ที่จะช่วยลดการอักเสบของสิวค่ะ สิวผด สิวอักเสบ สิวอุดตันนะคะ ก็จะช่วยลดได้ค่ะ
การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชนิดที่มีน้ำมันเป็นส่วนประกอบนั้น ควรพิถีพิถันมากเป็นพิเศษ เพราะใบหน้าของเราไวต่อการเกิดสิวมาก ควรเลือกใช้ครีมบำรุงผิวที่มีส่วนประกอบของน้ำมันคาร์เนชั่น ซึ่งเป็นน้ำมันที่มีไขมันอิ่มตัว บริสุทธิ์ ไม่ทำให้เกิดสิว และไม่ใส่สารกันบูด นอกจากนี้สิ่งที่ควรคำนึงถึง ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่คุณเลือกใช้นั้น จำเป็นจะต้องผ่านการตรวจสอบทางการแพทย์มาแล้ว ว่าจะไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ และระคายเคืองต่อผิว และไม่มีส่วนประกอบของสารที่จะก่อให้เกิดสิวด้วย และสุดท้าย อย่าลืมทดสอบอาการแพ้ โดยการทาครีมบริเวณข้อพับของแขน เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะใช้ครีมที่ซื้อมาด้วยนะคะ